บอร์ดแพทย์ประกันสังคมเผยแผนการจ่ายเงินสำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ บอร์ดแพทย์สปส.ยืนยันว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการจ่ายเงินวัคซีนไข้หวัดใหญ่แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ ในวันที่ 15 ตุลาคมประธานบอร์ดแพทย์ประกันสังคมบอร์ดแพทย์สปส.นายแพทย์สุรเดชวลีธิกุลกล่าวถึงกรณีของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซึ่งมีราคาที่กำหนดไว้ที่ 250 บาทสำหรับชนิด 3 สายพันธุ์และ 450 บาทสำหรับชนิด 4 สายพันธุ์การกำหนดราคานี้เป็นไปตามมติของบอร์ดแพทย์ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แต่ที่น่าสนใจคือทางบอร์ดแพทย์ยืนยันว่าการกำหนดราคานี้ไม่ได้เป็นการเอื้อประโยชน์ใครแต่เป็นการปรับตามความเหมาะสมของราคาท้องตลาดและจะมีการปรับปรุงอีกครั้งหากราคาวัคซีนลดลงในอนาคต นายแพทย์สุรเดชกล่าวว่าหากในอนาคตเทคโนโลยีทางการแพทย์มีการพัฒนาและราคาวัคซีนลดลงหรือมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นทุกปี ทางบอร์ดแพทย์ก็จะพิจารณาการปรับราคาอีกครั้งนี่เป็นการเตือนให้ระวังกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการประมาณการงบประมาณสำหรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ของสปส.ที่นายแพทย์สุรเดชกล่าวถึงมีการคำนวณจากจำนวนผู้ประกันตนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปและค่าใช้จ่ายในการฉีดวัคซีนให้ครบทุกคนซึ่งการคำนวณนี้ใช้หลักการคณิตศาสตร์ประกันภัย บอร์ดแพทย์สปส.ยืนยันว่าการดำเนินการนี้เป็นไปตามหลักวิชาการและมีการประชุมและพิจารณาอย่างรอบคอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมบัญชีกลางสปสช.และกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข แต่ที่น่าสนใจคือการประมาณการงบประมาณสำหรับการฉีดวัคซีนนี้อาจมีผลกระทบต่อการจัดหาและการฉีดวัคซีนในอนาคตหากราคาวัคซีนลดลงจะมีผลต่อการประมาณการงบประมาณและการจัดหาวัคซีนในอนาคตหรือไม่การปรับปรุงการจ่ายค่าใช้จ่ายสำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่อาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจในการติดตามต่อไป